7 อาหารบำรุงตับอ่อนที่ควรกินครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ครับกับ 7 อาหารครับที่บำรุงตับอ่อนที่เราควรจะต้องกินเลยครับใครที่เป็นอาการมีอาการหรือว่าใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับอ่อนครับต้องฟังเลยครับผม ตับอ่อนครับเป็นต่อมขนาดใหญ่ครับมีรูปร่างยาวเรียวคล้ายใบไม้ครับยาวประมาณ10 เซนติเมตรครับเป็นอวัยวะสำคัญของระบบทางเดินอาหารครับไม่เพียงแต่ควบคุมปริมาณน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเอนไซม์ที่หลั่งออกจากตับช่วยสลายคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันอีกทั้งตับอ่อนที่มีสุขภาพดียังหมายถึงร่างกายของเราครับเพราะว่ามันควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยครับ ตามผมมาเลยครับว่า7อาหารที่ดีแก่ตับอ่อนของเรามีอะไรกันบ้างครับผม 1ครับขมิ้นชันครับที่มีสรรพคุณดูแลร่างกายของเราได้เกือบทุกส่วนเลยครับ เป็นสารจากธรรมชาติครับที่ช่วยต่อต้านการอักเสบจากการปวดแสบปวดร้อนในตับอ่อนครับยังช่วยกระตุ้นการผลิตอินซูลินครับในตับอ่อนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับป้องกันโรคเบาหวานและก็ดูแลสุขภาพของเราได้อีกด้วยครับผมแค่เราทานเจ้าขมิ้นชันวันละ2แคปซูลเช้ากับเย็นก็ถือว่าดูแลสุขภาพเกือบทุกส่วนแล้วครับผม 2ครับกระเทียมครับที่ อยู่ในอาหารเกือบทุกชนิดเลยครับผม ถ้าเราครับกินกระเทียมประจำทุกวันครับจะมีประโยชน์ อย่างมากครับมันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆรวมถึงตับอ่อนและดูแลสุขภาพทุกส่วนในร่างกายของเราเลยครับผม 3ครับผักขมครับ ผักขมครับอุดมไปด้วยธาตุเหล็กครับซึ่งมีสารอาหารที่ดีต่อตับอ่อนของเราครับและยังช่วยป้องกันการอักเสบ มีวิตามิน B ช่วยบำรุงตับอ่อนของเราแล้วก็มีสารสำคัญครับช่วย ต้านมะเร็งครับลดอาการเกิดโรคมะเร็งตับอ่อนได้ด้วยอีกครับผมแค่เรากินเจ้าผักขมวันละ1มื้อก็ช่วยดูแลตับอ่อนของเราแล้วครับผม4ครับบรอกโคลีครับ บรอกโคลีครับจัดเป็นตระกูลพวกกะหล่ำปีพวกกะหล่ำดอกและก็ผักคะน้าครับที่มีคุณสมบัติครับช่วยต่อต้าน เซลล์มะเร็งในตับอ่อนครับแล้วก็มีสารอาหารที่สามารถดูดซึมได้ง่ายแล้วก็มีสารฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยล้างพิษในร่างกายแล้วก็ในตับอ่อนของเราได้ด้วยครับผม 5 ครับองุ่นครับ ในองุ่นครับจะมีสารฟลาโวนอยด์ครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยลดการอักเสบของตับอ่อนและทำลายเซลล์มะเร็งตับอ่อนได้ครับแค่เราทานองุ่นสดๆครับในทุกๆมื้อครับรับรองว่าเราจะมีสุขภาพดีพร้อมกับตับที่ดีอยู่กับเราไปนานๆครับผม 6. มันฝรั่งหวานครับ มีคุณสมบัติครับช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งตับอ่อนได้ถึง 50% เลยครับเพราะว่ามันช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดครับโดยการปล่อยน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดอย่างช้าๆครับผม 7. ชาดอกแดนดีไลออนครับ เป็นชาที่นะครับทุกคนรู้จักเลยครับเพราะว่ามันช่วยเกี่ยวกับการล้างพิษตับครับแล้วก็ตับอ่อนด้วยครับแค่เราดื่มเป็นประจำครับมันจะช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อตับอ่อนที่เสียหายอีกทั้งครับมันมีสารสำคัญของดอกแดนดีไลครับช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งแล้วก็ยับยั้งป้องกันได้ด้วยครับผม อันนี้ครับก็คือ7อาหารสุดยอดครับที่ดูแลเจ้าตับอ่อนของเราครับผมไม่ใช่ว่ากินแค่อาหาร7อย่างนี้ครับเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเราก็จะทำให้ตับอ่อนของเราแข็งแรงแล้วก็ทำให้ตับอ่อนของเราครับอยู่กับเราไปนานๆครับเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในร่างกายของเราเลยนะครับผม